ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน เข้ามาแล้วนี่ก็ say สวัสดีกันก่อนนะ ผมจะใช้เวลาหนึ่งนาทีนะครับ ที่จะทักทายกับทุกคนแล้วจะจะเริ่มสอนเลย คนที่มาเรียนย้อนหลังจะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ โอเค วันนี้จะมีเรื่องอะไรเจ๋งๆ เข้ามาดูดีดูเตรียมกราฟมาด้วย โห วันนี้มันสุดยอดอะวันนี้ทุกคนนะรีบรีบใครที่ บทนี้เป็นบทหัวใจเลยนะ แล้วคุณใช้ได้ตลอดชีวิตเลย มันเป็นอะไรที่แบบ โคตรสุดยอดอะแล้วก็มันเป็นวิวัฒนาการที่ล่าสุดที่สุดของเรื่องของจิตวิญญาณ โอเคป่ะวิทยาวิทยาวิวัฒนาการล่าสุดที่สุดของเรื่องจิตวิญญาณคุณคุณต้องเข้าใจนะ เรื่องของจิตวิญญาณมันไม่ได้จบที่สมัยศาสดา สองพัน ปีที่แล้วนะไม่ได้จบที่นั่นนะ โลกเรายังพัฒนามาตั้งเยอะตั้งแยะผ่านมาตั้งเยอะตั้งแยะ ศาสดาในสมัย สองพัน สองพัน สองพันห้าร้อย ปี สามพัน แม้ว่าศาสดาอะไรก็ตาม เขาตอบโจทย์สำหรับคนยุคนั้นเขาตอบคำถามสำหรับคนยุคนั้นเขาเอาสิ่งที่เป็นกฎธรรมชาติกฎสัจธรรมเป็นความจริง มาตอบโจทย์สำหรับคนยุคนั้นแล้วแต่แต่ละประเทศก็ถามกันคนละแบบแต่ละกลุ่มของเขาก็ถามกันคนละแบบเป็นภาษาคนละแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่วันนี้ผมมาสอนมันเป็นการวิวัฒนาการจิตวิญญาณที่ ล่าสุดที่สุดแล้วคุณกำลังอยู่ใน cutting edge หรือว่า leading edge นะครับคือแบบ leading edge คือวิวัฒนาการแบบ มุมสุดละมุมสุดละ นะครับเข้าใจคำนี้ไหมแล้วก็วันนี้นะสิ่งหนึ่งที่ผมเมื่อกี้นี้เห็นเห็นคนไปอ่านดูชื่อของแต่ละคนแล้วก็เห็นภาพแต่ละคนเนี่ย ผมอยากจะให้คุณ ตั้งจิต แบบนี้นะครับว่า ผมอยากจะให้พวกคุณเป็นผู้นำคนในด้านจิตวิญญาณด้วยไม่ใช่เรื่องของเรื่องเรื่องของการงานอย่างเดียว คุณเองก็เป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณด้วยได้ไม่ใช่จำเป็นต้องเป็น คนที่ไปบวชอยู่ในศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะครับ ถึงจะควรค่าไม่ใช่นะ ผมอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้กับคุณด้วยเพราะเพราะสิ่งที่ผมสอนผมรู้เลยว่ามันเป็น มันเป็นความจริงมันเป็นสัจธรรมแล้วก็มันช่วยคนได้เยอะเลย มันเป็น how to ของด้านจิตวิญญาณและอธิบายแบบเข้าใจง่ายสำหรับพวกเราพวกเรา แล้วผมอยากจะให้พวกพวกเราทุกคนเอาไปสอนช่วยกันสอนต่อเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้เพื่อคนจะได้ไม่เข้าใจผิด ไม่ได้เข้าไม่ได้จะได้มีความตื่นรู้เรื่องนี้พวกนี้บ้าง ไม่ใช่ว่าเขาจะเข้ายกตัวอย่างเช่นอะไรเรื่องของการปล่อยวาง ซึ่งวันนี้จะสอนเรื่องนี้ด้วย จริงๆการปล่อยวางนี่เป็นพลังอย่างมากเลยนะแต่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดนึกว่าการปล่อยวางคือการโอ้กูไม่ต้องเอาอะไรแล้วดีกว่า อย่าไปหวังอะไรมากเลยเดี๋ยวมันจะผิดหวังเยอะปล่อยวางไปซะลูก ไม่ใช่นะ จริงๆการปล่อยวางเป็นเรื่องที่ดีแต่มันไม่ใช่การละทิ้งความปรารถนา เพราะว่าความปรารถนาของคุณมันมีอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ปล่อยวางเราไม่ยอมไปตาม ไม่ไม่ไม่เรียกว่าไม่ทิ้ง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆแต่ว่าไม่ไม่ไม่ทิ้งคือน้ำมันไหลไปทางนั้นอยู่แล้วอะ flow ของ well-being ซึ่งวันนี้จะสอนอยู่นี้อยู่ตรงนี้เลย flow ของ well-being คุณเห็นตรงนี้ไหมที่มันเป็นเดี๋ยวให้ดู นี่คือเรียกว่าเป็น สายน้ำเหมือนสายน้ำนะคุณดูตรงนี้เป็นสายน้ำนะ ดูแค่โมโมเมนต์นี้ ตรงนี้คือสายน้ำ โอเค แล้วก็ flow flow คือแบบนี้ คิดแค่นี้ตรงนี้เป็นสายน้ำนะระหว่างเส้นสีฟ้าสองอัน เสร็จแล้ว ถ้าคุณตามน้ำ คุณจะไปถึง เป้าหมายของคุณ เป้าหมายของคุณอยู่นี่ เป้าหมายอยู่นี่ ถ้าคุณตามน้ำคือถ้าคุณตาม feeling ตาม feeling หรือความรู้สึก ที่มันแบบ เบาลงเบาลงความความรู้สึกเบาอ่ะแปลว่าใช่ ความรู้สึกบรรเทาแปลว่าใช่ ความรู้สึกปล่อยวางแปลว่าใช่แต่ความปรารถนาไม่เคยลด ไม่เคยอยากได้อะไรคุณได้หมดอ่ะ โอเคอันนี้เกินแล้วนี่จริงๆเข้าเรื่องตั้งแต่ ครึ่งนาทีแรกเลยโอเคอ่าวันนี้จะคุยเรื่องอะไร วันนี้แบบว่าจริงๆอยากจะอยากจะสอนพวกคุณว่าสอนทุกคนนะว่าคุณเป็นอะไรก็ได้ตราบใดที่คุณ feel your way into it หมายความว่ารู้สึกค่อยๆรู้สึกบรรเทา คือคือเราพอปรารถนาปั๊บเนี่ยมันมีความ ขัดขัดแย้งระหว่างคือไปพูดง่ายๆคือความปรารถนาของคุณไปไปที่หนึ่งแล้ว ความความ vibration ไปที่หนึ่งแล้ว แล้วคุณยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิมไอ้ไอ้ความไอ้ความเอ่อความรู้สึกอย่างเก่ายังอยู่ หน้าที่ของคุณคือทำยังไงให้มันไปแมทช์กันให้ได้ที่ผมสอนมันที่ที่ผมสอนมันตั้งแต่แรกหน้าที่คือทำให้มันไปแมทช์กันให้ได้เสร็จแล้วก็คุณมีความปรารถนาต่อไปแล้วคุณก็จะโตขึ้นอีกคุณทำความรู้สึกให้มันไปแมทช์ไปแมทช์ก็คือจับคู่กันให้ได้แล้วคุณก็โตขึ้นโตขึ้นตลอดแต่มันไม่ได้หมาย ที่เขาที่เขาสอนกันผิดๆหรือสอนกันไม่เข้าใจอ่ะแล้วหรือว่าคนสอนสอนไม่รู้จะสอนยังไงไม่รู้จะให้ how to ยังไง เวลาเขาพูดคำว่าปล่อยวาง เขาไม่รู้ให้ how to ไงเขาบอกอ่ะปล่อยวางไปเถอะอย่าไปเอามันเลยอย่าไปผูกยึดติดมันเลย มันไม่ได้หมายความว่าไม่เอานะ แต่มันหมายความว่าคุณค่อยๆพัฒนาความรู้สึกอ่ะเดี๋ยวจะเข้าเรื่องละ โอเคนะวันนี้จะคุยเรื่อง บทที่สิบหกบทที่สิบหกนี่ยังไม่เป็นเทคนิคเป็นหลักการคิด เป็นหลักการคิดข้อนี้จำไว้เลย ทุกสิ่งที่คุณต้องการ อยู่ตามน้ำ ทุกสิ่งที่คุณต้องการในโลกนี้ มันอยู่ตามน้ำมันอยู่ปลายน้ำพูดง่ายๆมันอยู่ปลายน้ำ แต่ว่าแล้วแล้วแล้ววิธีที่จะได้มันมาคือคุณไปตามน้ำเวลาความรู้สึกอะไรที่แม่งดูเหมือนทวนน้ำนะนี่คือทวนนี่คือท่าทวนน้ำ ถ้าความรู้สึกทวนน้ำนี้แม่งไม่ใช่ละ เช่นเวลาคุณพูดบอกว่าเวลาคุณอยากจะลดหุ่นเนี่ยบอกว่า แล้วคุณพูดคิดในใจแต่ครอบครัวของฉันเนี่ย อ้วนอ้วนกันทุกคนเลยนะ ความรู้สึกนี้ เบาไหม ไม่เบาความรู้สึกนี้แม่งต้านต้านต้านความที่อยากได้ทวนน้ำละนี่เลยทวนน้ำเห็นป่ะแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเออแต่ก็ยังมีบางคน ที่สำเร็จ เริ่มเบาลงละ นี่คือ ตามน้ำ โอเคไหม คำความคิดอะไรของคุณก็ตามที่ออกมา แล้วมันรู้สึกเบาแปลว่ามันตามน้ำความรู้คิดอะไรที่ออกมาเสร็จแล้วมันรู้สึกแม่งยิ่งห่างกันแบบขัดกันมากเลยเว้ยรู้สึกหนักมากเลยกูทำไม่ได้หรอก ทวนน้ำละ โอเคไหม เดี๋ยวจะสอนเทคนิคต่างๆของเรื่องนี้โอ้โหผมไป ไปเริ่มไปฟังอับราฮัมฮิกส์แบบลึกซึ้งมากขึ้นนะแล้วก็พยายามจะเอามาอยากอยากอธิคือตัวผมเองก็ทำโดยธรรมชาติอยู่แล้วแบบบางเรื่องส่วนใหญ่แต่ว่าเขามีศัพท์บางอย่างนะที่คนไทยส่วนใหญ่ถ้าไปฟัง ภาษาอังกฤษถ้าฟังภาษาอังกฤษไม่คล่องเนี่ยคงไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่าผมอยากจะอธิบายให้คนไทยเข้าใจได้รู้เรื่องแล้วคุณเอาเทคนิคพวกนี้ไปใช้ได้แบบมันเจ๋งมากเลยแล้วก็ผมคิดเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่เวลาฟังเขาไม่ได้เก็ต ฝรั่งนะฝรั่งบางคนเขาฟังฟังแล้วก็เข้าหูทะลุหัวพ่อมันเขาก็ใช้ศัพท์แบบ ลึกซึ้งเหมือนกันแต่ผมจะอธิบายให้คุณแบบใช้ง่ายๆเข้าใจง่ายๆโอเคไหม หลักการของเขาเจ๋งมากมันเป็นการวิวัฒนาการที่ล่าสุดที่สุดอย่างอับราฮัมฮิกส์ชอบพูดว่า เรามาถึงการพัฒนาวิวัฒนาการที่ ล่าสุดที่สุดเพราะมีคำถามใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลามันทำให้พอมีคำถามใหม่ๆมันทำให้การตอบมีการตอบแบบใหม่ๆการตอบแบบว่าที่แก้ปัญหาให้ผู้คนได้มากขึ้นที่เหมือนกันเหมือนเหมือนกันใช่ไหมเพราะโจทย์ของเราทุกวันนี้มันต่างจากคนโจทย์ของคนสิบปีที่แล้วต่างกับ ต่างกับโจทย์ของคนสองร้อยปีที่แล้วต่างกับโจทย์พันปีที่แล้วต่างกับคน สองพัน ปีที่แล้วนี่เป็นเหตุผลที่เวลาคุณอ่านคัมภีร์เก่าๆไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ไบเบิลคัมภีร์อะไรต่างๆก็ตาม แล้วคุณไม่เข้าใจ เพราะว่าเขาตอบโจทย์ของคนสมัยนั้น แล้วบางทีบางทีเนี่ยเอ่อเขาแปลมาไม่รู้กี่รอบ ผมบอกได้เลยนะคัมภีร์นะคุณอ่านคัมภีร์ คุณจะต้องอ่านด้วยยังมีต้องเข้าใจ feeling ในที่สุดแล้วคุณก็ยังต้องถามใจตัวเอง อย่างที่พระพุทธเจ้าบอก กาลามสูตรจำได้ไหมกาลามสูตร อย่าเชื่อเพราะมันอยู่ในตำรา คัมภีร์ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน อย่าเชื่อเพียงเพราะว่ามันอยู่ในตำราอย่าเชื่อเพราะเพียงเพราะอาจารย์พูด แต่เชื่อเมื่อไหร่ เชื่อเมื่อความรู้สึกบอกว่าใช่ไง ความรู้สึกบอกว่าใช่ตอนสุดท้ายประโยคสุดท้ายของกาลามสูตร อย่าเชื่อนนอย่าเชื่อในสิบอย่าง เชื่อเมื่อความรู้สึกบอกว่าใช่คือเมื่อคุณจูนกับพระเจ้าในตัวคุณนั่นคือสิ่งที่ พระพุทธเจ้าพยายามจะสื่อก็คือว่า แล้วก็อับราฮัมฮิกก็พูดอย่างนี้เหมือนกัน เกณฑ์อันเดียวที่มันจะที่มันคือคุณจะไปอ่านแล้วไม่สับสนมากเลย คุณจะเจอตำราเก่าๆเดี๋ยวคนโน้นบอกอย่างนี้คนนี้บอกอย่างนั้นอ่ะแล้วคุณจะไปรู้ได้ไงว่าใครถูกอ่ะแล้วคนนี้ก็แปลมาอย่างง้นแล้วคุณมันยิ่งคนที่แบบศึกษาศาสนาศาสตร์นะเขาจะไปศึกษาโหหาตำราแบบแต่แต่ละการแปลเลยเว้ยการแปลแบบสมมติอย่างไบเบิลเนี่ยเขาจะไปแปลแบบ King James Version เป็นเวอร์ชันของ King James Version ของโอ้โหบางคนสืบไปถึงของพวกยิวเลยเว้ยบางคนก็สืบสืบไปถึงภาษาโน้นภาษานี้ แล้วก็งง <laughs> บางทีก็งงเหมือนกันเพราะมันก็ขัดแย้งกันเอง แล้วสุดสุดท้ายทำอะไร จริง ๆ แล้วง่ายสุดเลยคือจูนกับตัวเอง จูนกับความรู้สึกตัวเอง ผมให้คีย์ง่าย ๆ เลย ถ้ารู้สึกดี แปลว่ามาถูกทางละ ถ้ารู้สึกดี แปลว่ามาถูกทางละแปลว่าคุณมาถูกทางละ คุณอยากถามว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถ้ารู้สึกดีมันมาถูกทางละ ผมยกตัวอย่างเวลาผมแต่ก่อน ตอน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 สมัยวัยรุ่นเนี่ยผมก็เริ่มศึกษาเรื่องจิตวิญญาณแล้วเริ่มที่จะอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ศาสนาไหนวะที่แม่งใช่ที่สุดอะ พอดีเราเกิดในประเทศไทยแล้วก็คนส่วนใหญ่เป็นศาสนาพุทธใช่ไหมอ่ะก็มันเราก็เราก็ศึกษาในเรื่องดีของศาสนาพุทธแล้วผมก็รู้สึกดีนะเวลาไปวัดไปอะไรที่มันสงบอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกดีแล้วมีความสุขมาก แต่ ผมก็แต่เราทุกน่าจะให้โอกาสศาสนาอื่นบ้างป่ะเนี่ยเพราะว่าเราเกิดในประเทศนี้เราเราน่าจะแฟร์นะเราน่าจะแฟร์แบบเออรู้จักศาสนาทุกศาสนาเลยจะได้แบบรู้ว่าความจริงมันอยู่ตรงไหนมันก็สืบสืบเสาะได้ไปหมดเลยนะ แล้วก็ ในที่สุดเนี่ยผมถึงได้รู้ว่ามันก็เอ่อมันจะมีความเชื่อที่ ถูกปรุงแต่งขึ้นมาของทุกศาสนาแหละจะมีคน จะมีแก่นของมันจะมีแก่นของทุกหัวใจของทุกศาสนาที่เหมือนกันเลยแต่รายละเอียดเนี่ยจะชอบมีคนปรุงแต่งโน่นปรุงแต่งนี่ ซึ่งไม่ใช่แก่นของที่ ศาสดาสอนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะ สรุป อะไรที่เข้าใจง่ายๆแล้วแต่ไงที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะต้องจูนกับพระเจ้าในตัวคุณเอง มีจริงๆแล้วเนี่ยมีตัวคุณที่เป็น conscious ที่เป็นสติ เอ่อเห็นเห็นโลกกายภาพแบบนี้กับ inner self หรือ higher self นะครับ higher self หรือตัวตนข้างในของเราซึ่งเป็นวิญญาณ วิญญาณที่เป็น extension of source ภาษาอังกฤษเรียกว่า extension of source ก็คือว่าเป็นเอ่อเป็นอะไรครับเป็นเป็น เป็น สิ่งที่ extension แปลว่าส่วนส่วนขยายของพระเจ้าส่วนขยายของที่มาของเรา source นี่อับราฮัมฮิกชอบใช้คำว่า source แปลตรงตัวว่าที่มาก็คือที่มาของเราแหละบางคนใช้คำว่าพระเจ้าแต่เขาไม่อยากใช้คำว่าพระเจ้าแล้วเพราะว่าคำนี้แบบถูกตีความจนจนจนบางคนนี่ไม่อยากไม่ชอบเขาอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องศาสนาแต่จริงๆแล้วมันเป็น ตัวตนของเราที่มาของเราและเรา อย่างที่ผมสอนทุกคนเราเป็นส่วนหนึ่งเราเป็นอวตารอันหนึ่งของพระเจ้าคิดง่ายๆแบบนี้เราเป็น individual in เป็น เราเป็นเอ่อ แต่ละคนเป็นภาคภาคหนึ่งของพระเจ้าเข้าใจปะแต่ละคนมีคนบางพระเจ้าอาจจะอยากเกิดมาเป็นหญิงในภาคนี้อยากจะเกิดมาเป็นเกย์ในภาคนี้อยากจะเกิดมาเป็นผู้ชายในภาคนี้อยากจะเกิดเป็นผู้ชายที่เกิดมาในประเทศไทยฉันเลือกมาแล้วพูดง่ายแล้วผมจะเสริมอีกอย่างหนึ่งว่า จริงๆอ่ะ อับราฮัมอับราฮัมชอบบอกว่าคุณเนี่ย เกิดมา คุณเลือกมาเกิดเอง คุณเลือกมาเกิดในทานในที่นี่ด้วยความเต็มใจ และอยากจะมาเกิดในร่างแบบนี้คนที่มาเกิดในไม่ว่าจะแบบไหนก็ตาม ในประเทศในในประเทศไหนก็ตามในจังหวัดไหนก็ตามในสภาพแบบไหนก็ตามในในครอบครัวแบบไหนก็ตามในพ่อแม่แบบไหนก็ตามเขาเลือกที่จะมาเกิดแบบนั้นเลยวิญญาณของคุณเลือก โอเคป่ะนี่เป็นเหตุผลที่พอผมคิดเข้าใจเรื่องนี้ผมเลยบอก อย่างที่เล่าให้ฟังสิบปีที่แล้วที่ผมเอ้ยสิบกว่าปีที่แล้วที่ผมตัดสินใจบอกว่า ถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุที่ที่ฉันมาเกิดประเทศไทย เพราะตอนแรกน้อยใจไงว่าทำไมกูต้องเกิดเมืองไทยด้วยวะเพราะว่า เป็นปัญหามากเลยเวลาเป็น conductor เนี่ย พอบอกว่าเป็นคนไทยนี่มันจะไม่ให้กูลืมเลยแบบว่าพวกนั้นคือไม่ว่าจะพูดภาษาดีภาษาอังกฤษภาษาอิตาเลียนดีแค่ไหนเนี่ย พอบอกว่ามันเป็นคนไทยมันจะไม่ให้ฉันลืมเลยมันแบบว่ามันจะ anti ตลอดกีดขวางกีดทางตลอด เพราะฉะนั้นก็เลยตอนนั้นน้อยใจแต่ว่าพอมานั่งคิดถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุที่ฉันมาเกิดที่เมืองไทย แล้วพอคิดแบบนั้นนะเปลี่ยนชีวิตเลย โอเค แต่ว่าวันนั้นวันนี้เป็นเรื่องเกริ่นอยู่นะครับแต่แต่อยากจะให้ฝากเรื่องนี้ให้ทุกคนด้วย ทุกคนเป็น เกิดมาเป็นจุดประสงค์ทุกคนตั้งใจจะมาเกิดในแบบนี้แม้ขนาดคนที่เกิดมาพิการอะไรบางอย่างหรือเกิดมาเป็นออทิสติกหรือเป็นอะไรก็ตามเขาเกิดมาเพื่อที่จะ express ตัวเองแสดงออกตัวตนแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครด้อยกว่าใครไม่มีใครไม่มีเราไม่มีใครด้อยกว่าใครเลยนะครับทุกคนเป็นพระเจ้าเท่ากันหมด แล้วแล้วพวกเราเป็นหนึ่งเดียวกันด้วย เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรเด็ดๆผมจะโชว์อับราฮัมฮิกส์พูดเลยเป็นส่วนหนึ่งเป็นเป็นเป็นเขาเขามีทำคอร์สคอร์สหนึ่งชื่อว่า Think and Get Slim นะครับคิดและคิดยังไงให้ผอมคิดยังไงให้ slim ดีมากเลยโอเค อ่า โอเคสรุปนะครับทุกคนจำไว้เลย อับราฮัมก็ชอบพูดคำนี้บ่อยๆ หน้าที่ relationship ความสัมพันธ์ที่ดีที่สำคัญที่สุดก็ในชีวิตของคุณ คือความสัมพันธ์ของคุณกับคุณ งงไหม ความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณคือความสัมพันธ์ของคุณกับคุณ นั่นคือเวลาคุณ เอ่อคุณจูนกับภายในตัวเอง จูนกับวิญญาณภายในของตัวเองแล้วคุณรู้สึกว่าใช่มันจะรู้สึกดีมาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรไม่ว่าคุณจะแต่งงานกับใครไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรกลับไปจูนกับตัวเองก่อนถามตัวเองก่อนว่ามันรู้สึกดีเปล่าถ้ารู้สึกดีแปลว่าใช่ ถ้ารู้สึก peaceful รู้สึกแบบสบายใจ รู้สึกแบบ สงบใจ เพราะว่าผมก็เนี่ยอย่างที่ผมตอนตอนสมัยวัยรุ่นที่เล่าให้ฟังผมอ่านอ่านคัมภีร์ไบเบิลแล้วผมสงสัยเยอะมากเลย ที่เขาบอกเชื่อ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 ไปเลยเชื่อไปเลยต้องเชื่อนะแต่ผมก็ มันเชื่อไม่ได้ มันมันมันมาบอกมันยังเชื่อไม่ได้ผมต้องหาความจริงด้วยตัวเอง ผมมันจะบอกให้เชื่อแบบ เชื่อแบบว่าโดยไม่มีเหตุผลผมเชื่อไม่ได้ผมก็เลยไปหาความจริงตอนนี้แบบตกผลึกแล้วในที่สุดก็รู้ละว่า จริงๆมันคืออะไรผมก็เอาแก่นของทุกศาสนาเนี่ยเอามาสอนพวกคุณแล้วก็ที่อับราฮัมชอบพูดบ่อยๆก็คือเขาเอาแก่นของทุกศาสนามาสอนนี่มันโดนใจผมมากเลย โอเคอ่ะแต่ในที่สุดแล้วคุณจำไว้เลยไม่เมื่อปรึกษาใครไม่ได้คุณไม่รู้ไม่รู้ข้อมูลหมดทุกอย่างเราไม่มีทางบางทีไปถามคนโน้นถามบาทหลวงถามอาจารย์คนโน้นถามคนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ใช่ยังไม่รู้สึกว่าใช่ถามใจตัวเองดีที่สุด ในที่สุดแล้ว ถ้ามัน peaceful ถ้ามันมีความสุข แปลว่าใช่ละ โอเค ตามเสียงหัวใจตัวเองนั่นเป็นกฎที่ดีที่สุดละโอเคเพราะอะไร นะวันนี้จะสอน U อยู่ตรงกลางเห็นไหม U อยู่ตรงกลางนี่ U ตรงนี้ U อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือ U ตัวคุณ ตัวคุณอยู่ท่าอยู่ตัวคุณอยู่ท่ามกลางของแม่น้ำแม่น้ำแห่ง well-being แม่น้ำแบบความสุขสมบูรณ์สบายใจนี่คือพลังงานของโลกพลังงานของโลกคือเหมือนแม่น้ำไงเหมือน flow เหมือนเอ่อเหมือนสายน้ำที่แบบ flow ตลอดเวลา flow เอ่อเอ่อ flow flow แบบ เป็นพลังงานที่ flow แล้วเป็น flow ของ well-being ตลอดเป็น flow ของความความสุขสมบูรณ์เป็นความเป็น flow ของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง จำคำนี้ไว้ energy ของโลกมันคือคำมันคืออันนี้เลยมันมีความสมบูรณ์สุขสมบูรณ์ไร้ขีดจำกัดไม่มีไม่มีข้อจำกัดเลยความมั่งคั่งไม่มีข้อจำกัดเลย เวลาคุณรวยขึ้นคุณไม่ได้ไปเอามาจากใครเลย มันมีไม่จำกัดอะในโลกเนี้ยเวลาคุณรวยขึ้นคุณสามารถแบ่ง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 เอ่อ นี่เป็นเหตุผลนะที่ผมไม่ได้หวงความรู้เอาไว้อะเพราะผมรู้ว่าถึงแม้ว่าผมจะแบ่งไปกูก็มีไม่หมด <laughs> เดี๋ยวก็ขาก็มีตังค์เข้ามาอยู่เรื่อยๆก็มีขอสอนได้เรื่อยๆก็ไปได้ทั้งชีวิตไม่จำเป็นต้องไปนั่งเหมือนคนอื่นเรียนวิชาเดียวแล้วกูก็หวงไว้อย่างนั้นอะแล้วห้ามคนอื่นมาไปสอนต่อนะจ๊ะกูมีอยู่วิชาเดียวมันก็ไม่โอเคนะทั้งชีวิตจะสอนแค่วิชาเดียวเหรอโอเคอ่ะ เพราะจริงๆแล้วในโลกนี้มีอะไรที่อยากเรียนรู้อีกเพียบเลยแล้วมีมีอะไรที่ผมเป็น mission ของผมอยากจะเอามาสอนคนไทยอีกเยอะเลย โอเคนะเพราะฉะนั้นในโลกนี้มันคือ flow of well-being มันเป็นมันเป็น เอ่อ พี่สิทธิ์บอกเหมือนภาพกระตุกจริงเหรอ
เป็นเป็นที่อินเทอร์เน็ตหรือเปล่า
เช็คหน่อย โอเคป่ะ
ถูกค่ะอาจารย์
กระตุกเหรอตอนนี้ก็ยังกระตุกเหรอ
อันนี้
เอ้ยเน็ตไม่ได้ไม่ได้ต่อสายเหรอ
อันนี้ใช้เน็ต
ต้องใช้ไวต้องใช้แลนต้องใช้แลนสีฟ้าไงสายสีฟ้าอุตส่าห์ให้เขาติดแลนไว้ทุกทุกครั้ง อ๋อเดี๋ยวขอใส่แลนก่อน ที่หลังไปปิดเออใช้สกอตเทปติดไว้เลยไม่ไม่ต้องเอาออกเลยไม่ต้องให้เขาเอาแลนออกเขาชอบทำเขาเขาพลาดอ่ะเขาเอาไม่ ไม่ต้องเอาแลนออกเลย ภาพกระตุกแต่เสียงไม่กระตุกมาตุก กระตุกใช่ไหม เสียงโอเคใช่ไหม โอเคยัง โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เร็ว flow flow of well-being มาเร็ว stream stream <laughs> สายสายทานแห่งอินเทอร์เน็ตมาได้ละสายทานแห่ง Wi-Fi <laughs> สายทานแห่ง Wi-Fi มาเร็ว สายทานแห่งอุดมสมบูรณ์ของ Wi-Fi มาเร็ว โอเค โอเคนะไหนเช็คภาพดิ จะอธิบายต่อแล้วนะ พิสิทธิ์บอกเป็นแต่ภาพ เป็นไงบ้าง ยังเป็นอยู่เหรอปิดก่อนปิดปิดแล้วเริ่มใหม่ดีกว่านี่พัดเขียนเป็นพัดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวขอไปเดี๋ยวขอไปเริ่มใหม่ดีกว่าเนาะ